พรมาหลายคนแล้วนะ มาหลายคนบ่ว่าผู้นั้นสิผ่านหรือบ่ผ่านแต่ว่าแต่เปิดถ้าว่าเปิดเห็นน้องอัมพรแล้วมาหาแม่ซุมื้อซุมื้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆแต่ก่อนเฮาบ่เคยเห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจั่งซั้นนะ แม่พรมัก <laughs> กำลังจะไปสวนอ้ออยู่ปหนึ่งโอเค ได้ขึ้นนั่นได้เปิดบ้านบ่ลูกได้เปิดบ้านบ่ เอาเอาหน้าสดๆแม่พรเนี่ยเพียงแต่แม่พรทาแป้งซื่อๆ <laughs> สวัสดีจ้าน้องลำดวนงามลาจ้า น้องพิมพ์สวัสดีจ้าคุณพี่สุธิสาจ้า เน็ตน้องไม่ดีหมุนติ้วตี้มีแอปแม่ แม่พรก็ใส่แอปหน้าขาวหน้าใสอุ้ยสิเป็นมันสวยมันงาม แม่พรลองใส่เบิ่งกัน <laughs> โอ้ย นี่ จ้าคุณพี่รัศมีเราก็ชื่อพี่ตุ่มเราก็ชื่อพินคุณพี่รัศมีจ้า เราแต่ว่าจะให้ส่งจังซี่แม่พรทำบ่เป็น บ่ฮู้จัก <laughs> บ่ฮู้จักอันแม่จ๋าแม่จ๋าไอ้เพิ่นก็น้องอัมพรแม่พรเห็นน้องอัมพรทุกวันเลยแม่พรขอบคุณหลายๆ เอ ไอ เพิ่นก็ เพิ่นก็อ่านผิดขอขออภัยค่ะอ่านถูกจ้าคุณพี่ตุ่มพี่รัศมีของเฮาละจ้า เจ๊ปุกบ่ทันได้เข้าบ้านแม่พรเห็นโปรไฟล์แม่พรก็สวัสดีแล้วแม่พรจำได้นานเจ๊ปุ๊กสวัสดีไปเลยเด้อจ้า น้องพิมพ์สวัสดีจ้าแม่จ๋า น้องหนูนากำลังรับชมสวัสดี สวัสดีจ้า แว่นตาหลายโพดอันน้องทีเพื่อนที่รู้ใจเพื่อนที่ไปน้ำกัน เมื่อกี้พี่พิมพ์ไปเจอน้องคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวสงสาร <laughs> แมนถ้าแม่พรได้ไปเฮ็ดงานก็ไป แม่พรก็ ก็จะนั่งอยู่คุยกับพี่กับน้องเนาะต่อไปผู้ใดมีธุระของเฮานี่ล่ะจ้าสวัสดีจ้าตาแอดหมื่นล้าน อย่างน้องงามตานี่ก็คือกันเนาะแต่ก่อนเฮาบ่ได้เห็นกัน ผู้ขึ้นไล่ แม่พรก็จะดูส่วนมากกลางคืนผู้รุนไล่เขาจะหนึ่งเข่าส่วนมากจะหนึ่งเข่า แม่ก็ทำแบบว่ากดเป็นน้ำเป็นแก้วนะให้ว่าเป็นพี่น้อง เอาชามะนาวเอาใจไป ได้พี่แดง แม่พรลองใส่เบิ่งกัน สระผมมาใหม่ๆก็เลยว่าท่านได้มัดน้องเอ้ยฮ้อนหลาย ผู้ใดจะไปช้าไปไวก็ก็สุดแล้วแต่เพิ่น เอ ไอ เพิ่นจะส่งมาเนาะ แต่บางทีแม่พรก็ลัดทางก็มีเนาะ บ่บอกเนาะ อ่าแม่พรขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอ ไอ เนาะ ไปเฮ็ดงานก็ไป แม่พรก็ ก็จะนั่งอยู่คุยกับพี่กับน้องเนาะต่อไปผู้ใดมีทุนมาเนาะ เนี่ยมองบ่เห็น มองบ่เห็นเดี๋ยวไปเอาอีกแว่นหนึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะ แม่พรสวัสดิ์ลำดวนยืนยืนอยู่ก็อัน ประตูบ้านแม่พรก็ได้เนาะเพราะว่าน้องลำดวนเราเราก็ทำงาน สวัสดีจ้า แว่นตาหลายโพดอันน้องธนบูเนี่ย โอ้ คาตะคุยพี่น้องเอ้ย เป็นคนจังหวัดเดียวกัน <laughs> แม่พรเป็นผู้ผู้หนึ่งที่เปิดอ่าแม่พร จับโทรศัพท์ตื่นมาตีตีสี่พี่น้อง ฮ้อนน้องเอ้ย ปุ๊กเนี่ย ที่ในเจอกันในบริษัทของคุณมากเนี่ยเนาะฮักกันอีหลี ฮักไปเลยเด้อจ้าน้องพิมพ์สวัสดีจ้าแม่จ๋า น้องหนูนากำลังรับชมสวัสดี วันนี้บ้านแม่พรกระแดดแดด อันนี้ไปคุยด้วยเลย กินน้ำกินท่าอิ่มแล้วกูแล้วแม่พรค่อยจะกลับ อันนี้กว่าแม่พรจะมาเปิดบ้านน้องวินัยอุ้ยแม่พรดีใจ ดีใจที่เจอเพื่อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จับมือกันไปเด้อเพื่อน บูเนี่ย โอ้ คาตะคุยพี่น้องเอ้ย ก็ทำแบบว่ากดเป็นน้ำเป็นแก้วนะให้ว่าเป็นพี่น้อง เอาชามะนาวเอาใจไป ได้พี่แดง <laughs> ฝันก็คือจะเล่นไหม ติดแล้วแม่แม่พรติดแล้วติดโทรศัพท์อย่างน้องบอกว่าน้องอัน น้องภาพบอกว่าเอากำลังใจมาส่งสวัสดีจ้าคุณพี่สุภาพพี่ทัดสองมาก็ เพิ่นก็สวัสดีตอนเช้านะพี่น้องเอ้ย สวัสดีแม่พรจนแม่พรประทาน้องพิมพ์เราเว้า <laughs> เราบอกว่าสวัสดีพี่รัศมีอันพี่ตุ่มของเฮาเน็ตเราบ่ ทักทายคุณพี่คนสวยจ้า <laughs> โอ้ยแม่พรมากของบ้านที่เห็นกันทุกวันแต่เฮาเห็นกันใน ในในในช่องของเฮาเองเนาะเห็นกันใน เฟซบุ๊ก เห็นกันใน ป้าปุ๊กเป็นคนเสิร์ฟน้ำสวัสดีจ้ากินน้ำด้วยกันจ้าผู้ใดอัน สะดวกรับน้ำอะไรก็สุทธิสาสวัสดีจ้าคุณพิมพ์ น้องพิมพ์สวัสดีจ้าน้องกาญจนางามลาจ้าน้องบ่เคยเห็นหน้ากันก็ฮักกัน บ่เคยว่าจีว่ากัน มีแต่ให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะอยู่สายมาแล้วอยู่ใสมาสวัสดีพี่สาวแน่พี่สาวคิดฮอดคิดถึง บ่ได้ไปหาแม่จ๋าสองสามวันแล้วมึงได้บู ไหนไม่เห็นคนหนึ่งมา ก็คิดถึงเออคิดถึงยังคิดในใจว่าเขาเป็นอะไรเนาะเขาบ่มาหาเฮาเนาะยางค่ะแวะมาให้กำลังใจจ้าคิดถึงค่ะ แม่พรก็ขอให้น้องอันไปเฮ็ดเวียกแบบอัน ไอ้นั่นเนี่ยเด้อ คอมเมนต์บ่ได้เราอาจจะเข้าบ้านบ่ได้ แต่เราเปิดเราฟังเฮาได้เด้เนี่ยเราเปิดเราฟังเฮาได้เจอแม่พรจะอยู่กับเขาบางทีเมื่อกี้แม่พรก็บ่ได้เจอนะแม่พรเจอแต่ ผู้ผู้มีคนเข้าไปร่วมสนมันทำบ่เป็น ที่ว่ากดไปแล้วก็เป็น แก้วน้ำนะ <laughs> แม่พรทำบ่เป็น ขอบคุณอ้าวผู้ใดจะเอาน้ำอีหยังหยิบเอาเลยจ้าแม่พรฮู้แต่ยังซี่ละแม่พรก็ฟังเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าจังซี่อาบน้ำ อันนี้เป็นซีไข่แน่ <laughs> ฝันก็คือจะเล่นไหม ติดแล้วแม่แม่พรติดแล้ว ติดโทรศัพท์อย่างบ่ได้ทำงานกับคุณมากเนาะเฮาก็บ่ได้เจอกันเด้พี่น้องเฮาก็บ่ได้เจอเฮาก็บ่ได้พี่ๆน้องๆที่ ยางค่ะแวะมาให้กำลังใจจ้าคิดถึงค่ะ แม่พรก็ขอให้น้องอันไปเฮ็ดเวียกแบบอัน ไอ้นั่นแน่เด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องชัยยาหลายๆเนาะแต่ก่อนเฮาก็บ่เคยเห็นกันเด้ ทุกวันนี้ล่ะเลยเห็นกันเอะ <laughs> อ่านอ่านให้ถูกอ๋อ เดี๋ยวมันมันไปแล้วแม่พรอ่านบ่ได้ดอก ถ้าอ่านบ่ถูกก็ขอตำรวจยืนยืนอยู่ก็อ่าน ประตูบ้านแม่พรก็ได้เนาะ